มาส่งท้ายในช่วงของไต่บันไดเซียนค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่ธนวันได้มีโอกาสไปร่วมงาน Investor Night นะคะของทางด้าน Stock Tomorrow นะคะยังคงเก็บไฮไลท์สำคัญมาให้ชมกันต่อ วันนี้เป็นคิวของคุณหมอ Sawaddee นะคะ ติดตามได้ในช่วงของไต่บันไดเซียนนะคะ ธนวันและทีมงานลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะ ขอให้โชคดีกับตลาดหุ้นไทยบ่ายนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้คือพีระมิดแห่งความสำเร็จของการลงทุนอย่างเป็นระบบ นะครับ ประการแรก ก็คือ ท่านต้องมีระบบการเทรด ใครมีระบบการเทรดบ้างครับยกมือขึ้นครับไม่ต้องอายเอ๊ะไม่มีเลยเหรอครับผมสงสัยนี่เรื่องจริงหรือเปล่าครับ ระบบไม่ว่าจะเป็นVI ก็ได้ VS ก็ได้นะยกมือนิดนึงผมกลัวท่านหลับ โอ้ประมาณ มันน้อยไปอะผมว่า 10% นะคือจริงๆแล้วเนี่ยนะ ระบบการเทรดเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งแค่ 10% ของความสำเร็จนะครับเชื่อไหมครับ เพราะจริงๆระบบไม่ยาก เอ๊ะยากไม่ยากฮะผม จริงๆมันก็ยากนะ คือ พูดว่าง่ายก็ง่ายพูดว่ายากก็ยาก ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราดีไซน์มาได้ถูกกับตัวเราไหมด้วยนะครับ ระบบการเทรดจะทำให้เราประสบความสำเร็จมีผลแค่ 10% ครับ รองลงมาก็คือ Money Management คือการบริหารความเสี่ยง ตัวนี้นี่มีผลต่อการเทรดถึง 20% นะครับ คราวนี้ Money Management ทุกคนอาจจะสงสัยผมยกตัวอย่างง่ายๆเราไม่มีเวลาเยอะ อย่างเช่น ถ้าท่านเล่นหุ้นเนี่ยนะครับ สำหรับผมเองเนี่ยเอาง่ายๆเลยคือผมจะไม่ได้ ซื้อหุ้นเต็มพอร์ตตลอดเวลา ไม่เหมือนดร.นิเวศเนาะ หุ้นเต็มพอร์ตตลอดเวลา คือผมจะเลือกซื้อเฉพาะหุ้นเป็นขาขึ้น ขาขึ้นผมเอาง่ายๆผมดูอะไรบ้าง ผมดู3 time frame 1คือ120นาทีถ้ากราฟ120นาที MACD ตัดศูนย์ขึ้น MACD คือ King of Indicator 120นาทีระดับนั้นเนี่ยตอนนี้ผมก็จะหาหุ้นแล้ว ผมเข้าไป 30% พอร์ตอย่างเช่นผมมีเงินสักล้านหนึ่งผมก็เข้าแค่ 300,000 โดยอาจจะซื้อหุ้นสัก 2-3 ตัวหรืออะไรแล้วแต่เราแบ่งพอร์ตนะครับแต่ว่าก็ต้องกระจายความเสี่ยงพอสมควรในหลายกลุ่มอุตสาหกรรมผมก็120 MACD ตัดศูนย์ขึ้นผมซื้อหุ้น 30% พอร์ต ผมรอคราวนี้มันเป็นขาขึ้นต่อ กราฟวัน MACD ตัดศูนย์ขึ้นอีก MACD กราฟวันตัดศูนย์ขึ้นผมซื้ออีก 30% พอร์ตคือถ้าผมมีเงินล้านหนึ่งผมก็ซื้ออีก 300,000 คราวนี้ระบบในการเข้าซื้อนี่ก็ขึ้นอยู่ว่าท่านใช้ระบบยังไงนะอันนี้ว่ากันทีหลังรายละเอียดเยอะมาก นะครับอันนี้คือ Money Management แล้วก็ อ่ะคราวนี้อีก 30% ไปไหน ก็ผมก็รอตอนนี้ MACD กราฟของเซตนะฮะMACD มันยังพุ่งลงอยู่ เดี๋ยวถ้ามันผมคิดว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย น่าจะหักหัวขึ้นละ ผมก็จะซื้อหุ้นอีก 30% พอร์ต คือ MACD กราฟ week ของเซตเนี่ยตอนนี้มันอยู่เหนือศูนย์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ว่าเมื่อไหร่มันเริ่มมี sign ของ reverse ก็คือมันเริ่มมีเทรนที่จะกลับมาเป็นในทางบวก ง่ายๆก็คือดู MACD ว่ามันเริ่มเงยขึ้นของกราฟ week ของเซต นะครับ ผมก็จะซื้อหุ้นอีก 30% พอร์ต นะครับ โอเค นี่ก็คือ สำหรับหุ้นนะครับ ง่ายๆ MACD ตัดศูนย์แล้วท่านจะไปแบ่งอย่างอื่น ท่านบอกว่าบางคนนี่อาจจะใช้กราฟ 120 ไม่ไหวอ่ะ ก็อาจจะใช้กราฟวัน หรือเป็นกราฟ week สองอย่างก็พอ 50 50 ก็ได้นะครับ อันที่สามเนี่ยยากที่สุด emotional control เนี่ยครับ ก็คือทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่ใจเราทั้งนั้นเลย ถ้าท่าน ทำอย่างที่ผมบอกเนี่ย ก็คือเวลาเทรดหุ้นแล้วหาสมุดไดอารี่สักเล่มหนึ่งเนี่ย แล้วก็คอยเช็คว่าสิ่งที่เราผิดพลาดจากการลงทุนเนี่ย ในรอบที่ผ่านมาไอ้ที่ได้กำไรไม่ต้องไปดูนะฮะจริงๆแล้วไม่ค่อยมีประโยชน์จริงๆ มันต้องได้กำไรอยู่แล้ว ถ้าเราทำตามระบบ นะครับ ถ้าเราขาดทุนเนี่ยไปดูซิว่า ขาดทุนเพราะอะไร ขาดทุนเพราะระบบเราไม่ดีไหม ขาดทุนเพราะบริหารความเสี่ยงผิดหรือเปล่า หรือขาดทุนเพราะ ใจเราทำไม่ได้ตามระบบ จริงๆแล้ว ข้อที่3เนี่ยนะฮะคือฐานของความสำเร็จ เขาพบว่าประมาณ 80% ถึง 90% ของ การเล่นอย่างมีระบบเนี่ยอยู่ที่ใจตัวนี้แหละครับ คนทำไม่ได้ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ทำยากที่สุด เพราะว่าอะไร เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ย จะตัดสินว่าสิ่งใดควรทำหรือไม่ควรทำมันขึ้นอยู่กับอารมณ์มากกว่าสิ่งที่เราเคยเรียนรู้มาก่อน มันขึ้นอยู่กับสัญชาตญาณความกลัวความโลภ มากกว่าแล้วเราก็เอาอารมณ์เหล่านั้นน่ะ มาชนะความรู้ที่เราได้จากการศึกษาจากระบบมา คนส่วนใหญ่ 8-90% เทรดด้วยระบบไม่สำเร็จเพราะแหกกฎ นะฮะแหกกฎคือไม่ทำตามระบบ ใช่ไหมครับ ไปดูได้เลย ผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยถ้าทำแม้กระทั่งผมเองนะ ถ้าครั้งที่ไม่ประสบความสำเร็จ ก็จะเหมือนกันเป็นจากอารมณ์เรากลัวเรากล้าแล้วเราก็ไปทำไม่ทำตามระบบสั่งอะใช้อารมณ์มาชนะ ระบบในที่สุดก็เจ๊ง ก็ขาดทุน